ผมนายสรายุทธมาตันบุญนะครับเป็นเจ้าหน้าที่สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้เราจะมาพาทัวร์นะครับว่าผู้พิการที่ทำงานในหน่วยงานนะครับมีกิจกรรมอะไรทำกันบ้างแล้วก็มีข้อแตกต่างมีการพัฒนาตนเองไปอย่างไรนะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำองค์กรของผมนะครับซึ่ง มีความเป็นมาอย่างไรนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้านะครับอยู่ที่ภาคเหนือนะครับจังหวัดเชียงใหม่อยู่ใกล้กับเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนะครับด้วยภารกิจและหน้าที่ของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็คือเป็นรัฐบาลขนาดย่อมๆที่มาให้บริการประชาชนนะครับตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเสียชีวิตนะครับโดยที่จะเน้นไปทางด้านงานบริการประชาชนเป็นส่วนใหญ่นะครับวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับภารกิจและหน้าที่ของพี่บุญต้อมมูลเมืองนะครับซึ่ง เป็นตำแหน่งของผู้ช่วยนักพัฒนาชุมชนคือเป็นผู้ช่วยผมเองนะครับว่าคร่าวๆนะครับพี่เขาได้ปฏิบัติภารกิจในหน้าที่และก็ทำอะไรกันบ้างนะครับซึ่งภารกิจหน้าที่ที่ผมได้มอบหมายก็คือนะครับช่วยงานทางด้านเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับคนพิการนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อบัตรการลงเยี่ยมนะครับแล้วก็ช่วยงานทางด้านอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผมนะครับซึ่งจะมีผู้บริหารองค์กรนะครับเป็น ผู้ที่คอยสั่งการอีกทีหนึ่งนะครับแล้วมาดูนะครับทางด้านการพัฒนาการทำงานของพี่เขานะครับก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ได้การจ้างงานอย่างต่อเนื่องจากบริษัทนะครับแล้วก็ในระหว่างที่พี่เขาทำงานนะครับพี่เขาก็ได้มีการพัฒนาทักษะทางด้านต่างๆนะครับแล้วก็ได้มีน้ำจิตน้ำใจนะครับช่วยเหลือพี่น้องเจ้าหน้าที่บนสำนักงานได้ด้วยนะครับเช่นว่านะครับขอถ่ายเอกสารบ้างนะครับขอพิมพ์งานเล็กๆน้อยๆขอช่วยซ่อมคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยครับมีพี่เขาก็ไม่แล้งน้ำใจนะครับก็ยินดีที่จะช่วยเหลือนะครับเพราะว่าพี่เขามีทักษะทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะช่วยเหลืองานในสำนักงานได้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ ผมอยากจะ เพิ่มเติมในส่วนของในฐานะของนจพ.นะครับแล้วก็เป็นเจ้าที่ในหน่วยงานนะครับว่าการที่บริษัทนะครับจ้างผู้พิการให้ทำงานในชุมชนนะครับซึ่งเป็นข้อดีเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ส่งผลต่อผู้พิการไม่ต้องออกไปทำงานด้านในตัวเมืองหรือว่าในอำเภอเมืองนะครับซึ่งอาจจะเป็นปัญหาและอุปสรรคต่อผู้พิการได้นะครับเรียกอย่างข้อดีอย่างก็คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในตำบลด้วยนะครับถ้าท่านจ้างงานในตำบลบ้านเป้านะครับ รายได้ก็คงจะหมุนเวียนในตำบลบ้านเป้าเป็นส่วนมากนะครับแล้วก็จะเป็นการที่ มีการจ้างงานใน ท้องถิ่นนะครับคือท้องถิ่นเนี่ยได้ประโยชน์ก็คือช่วยแบ่งเบาภาระงานของเจ้าหน้าที่ช่วยแบ่งเบาภาระงานของท่านนายกได้แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการนะครับแล้วก็ถ้าว่าผู้พิการช่วยงานชุมชนได้อย่างไรนะครับก็จะเป็นการช่วยการประชาสัมพันธ์การติดต่อสื่อสารระหว่างองค์กรนะครับกับพี่น้องประชาชนได้ในอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็ ผู้พิการนะครับที่ทำงานที่องค์กรของผมนะครับ ก็จะมีการแบ่งปันนะครับ มีการเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ช่วยกันแบ่งปันให้กับผู้ด้อยโอกาสภายในตำบลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าผู้พิการที่ทำงานในองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้านะครับ ทำอะไรในกิจกรรมที่มูลนิธิให้ทำบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวให้กับนจพ.ด้วยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมบุญต้อมบุญเมืองนะครับ ทำงานในผู้ช่วยตำแหน่งผู้ช่วยนักพัฒนาชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้าครับ
ทำภารกิจอะไรบ้างครับตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่กำลังทำอะไรอยู่
ตอนนี้กำลังทำเกี่ยวกับ Excel ครับที่ทำเกี่ยวกับ
อ๋อนี่ครับ
ผู้สูงอายุ
ครับทำกับผู้สูงอายุ
หารายชื่อ ในการหารายชื่อผู้สูงอายุ เพื่อที่
ครับ เพื่อที่
จะได้เช็คดูว่ายอดเงินมีเท่าไหร่ที่เราใช่ตรงหรือไม่ที่เราจะไปจ่ายเบี้ยกับผู้สูงอายุครับผม
ตรงหรือไม่ อ๋อครับผมเนี่ยครับนี่คือการพัฒนาทักษะทางด้านโปรแกรม Microsoft Excel ที่ผมได้กล่าวถึงเมื่อกี้นะครับเนาะนี่ครับพี่เดี๋ยวมีคำถามถามว่า
ครับผม
เนี่ยนะครับการจ้างงาน กับการจ้างงานของบริษัทนะครับดีกว่าการส่งเงินเข้ากองทุนอย่างไรครับพี่
การจ้างงาน ดีกว่าครับ เพราะว่าทำให้ คนพิการสามารถมีงานทำในใกล้ชุมชนในใกล้บ้านใช่ครับ
ใกล้ใกล้บ้าน
เพื่อที่จะได้ดูแลครอบครัว
นี่แหละครับนี่คือเหตุผลสำคัญ
แล้วก็ ใช่ครับ
แล้วก็มีครับอีกนะครับคือเกิดผลลัพธ์อย่างไรครับพี่มาทำงานที่หน่วยงานแล้วออกไปสื่อสารกับหมู่บ้านได้ยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างครับ
เราสามารถนำข่าวสารเกี่ยวกับ องค์กรหรือว่าในชุมชนของเราเนี่ย เพื่อไปเผยแพร่ในชุมชนที่เราอยู่ จะได้รับรู้ว่าข่าวสารมีอะไรบ้าง
อ๋อ
จะได้ติดตามกันแบบ
อ๋อ
ทัน
ทันท่วงทีถ้ามีข่าวด่วนก็ไปแจ้งได้เลย
ใช่ครับทันท่วงทีกัน ใช่ครับ
โอเคครับผมนี่พี่นี่ครับอ๋อเดี๋ยวแล้วขนมตรงนู้นนี่เอามาทำอะไรครับพี่ขนมตรงนู้น
อ๋อขนมตรงนี้คือเราเอาไปช่วยคนพิการที่ติดโควิด
อ๋อนี่คือ
แม้แต่เล็กน้อยใช่ครับ
เก็บออมกันเนาะเก็บออมกัน
เอาไปช่วยคนพิการ
นะครับนะเดี๋ยวพี่ก็จะเอาไปให้เลยใช่ไหมครับโอเคครับนี่แล้วนี่ครับพี่ได้เข้าร่วมโครงการโมเดลวันละ10
ใช่ครับตอนเย็นเนี่ยไปให้ครับ
บาทไหมครับ
ได้เข้าร่วมครับ เราเข้าร่วมตลอดครับ เพราะว่ามันมีความสำคัญ ทำให้คนพิการที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรเนี่ย เขาจะได้มีงานทำ
อ๋อก็คือเป็นการส่งต่อความสุขให้ผู้พิการอีกทางหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อนี่แหละครับพี่แล้วโครงการ70วันมหัศจรรย์ของฉันนี่ได้เข้าร่วมไหมครับ
เข้าร่วมครับ เข้าร่วมซีซั่นที่5แล้วก็ซีซั่นนี้ซีซั่นที่6นะครับ
อ๋อ
เพื่อสุขภาพของเรา ร่างกายของเราจะได้แข็งแรงในการมาทำงาน
เอว เอวลดไหมครับเอวลดไหมครับ
ลดไป2 เซนครับ
ลดไป2 เซนนะครับดีขึ้นนะครับนี่พี่ช่วงนี้มีเงินเก็บมีรายได้มีอาชีพเสริมอะไรบ้างไหมครับ
มีรายได้เก็บเราเก็บตลอดครับ เพราะว่าจะเป็นต่อยอดในอนาคต อาชีพเสริมก็มีหลายอย่างครับทำขนมขาย ในออนไลน์ทำตายางเขียนป้ายอะไรพวกนี้ทำทุกอย่างครับ
อ๋อ รวยครับรวยแล้วรวยแล้วนะครับพี่ครับ ท้ายนี้นะครับต้องขอให้พี่ขอบคุณบริษัทนะครับในการที่จะให้การสนับสนุนการปฏิบัติงานครับ
ครับผมขอขอบคุณบริษัทแฟลชเอ็กเพรสจำกัดที่ให้การสนับสนุนพวกผม ที่ได้คนพิการที่จะได้มาทำงานในชุมชนและใกล้ๆบ้านคือไม่ต้องออกไปไหนเลยครับขอขอบคุณบริษัทมากครับที่สนับสนุนพวกเราครับขอบคุณครับ
นจพอบตบ้านเป้าและ พี่บุญต้อมมูลเมืองนะครับก็ต้องขอขอบคุณบริษัทแฟลตเอ็กเพรสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้โอกาสทางอบตบ้านเป้าและผู้พิการในตำบลบ้านเป้าได้ทำงานได้ปฏิบัติงานช่วยหน่วยงานนะครับผมต้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ